สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมขอนำเข้าสู่วิถีชนบทบ้านเรานะครับผมลูกทุ่งบ้านเราเลยนะครับเพื่อนๆวิถีชีวิตคนละบ้านเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆเมื่อก่อนทางเส้นนี้ครับมันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยครับมันไม่ได้สวยหรูแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้โหการเวลาผ่านไปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงครับผมจากดินแดงกลายเป็นดินดำครับโอ้โหนะครับผม นี่เลยครับผม ชีวิตชนบทบ้านเราครับผม นี่ครับ ป้าคุณตาคุณยาย ป้าครับป้าไปซื้ออะไรมาไม่รู้นี่ครับ วิถีบ้านนอกเรานะครับเนาะนี่ยังมี นี่ครับ เข็นไปไล่ไปนาครับวิถีชนบทบ้านเราครับผมเพื่อนไปไล่ไปนานะครับเนาะ นี่เป็นยายผมเองครับผม ยาย
ไปยัง
ไปนา
ไปนะ ไป
แล้วทำไมไม่เอาใส่มอเตอร์ไซค์พ่วงท้ายไปอ่ะ
ไอ้เพชรมันสิไปธุระ
แล้วยาย
บ่พอต้องพ่วงไปรอดไปรอดยายไป เรื่อยๆบ่เป็นหยัง
ครับผมครับผมยาย
ยากบ่
ก็มาเจอพี่สาว แม่ยายผมครับก็เป็นมีศักดิ์เป็นป้า ก็เป็นยายครับผมเรียกเป็นยาย นี่ครับเส้นทางเส้นนี้ครับผมถือว่าดีดีดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเยอะมากๆครับผมเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผม เมื่อก่อนนี่โอ้โห มันพูดง่ายๆว่ามันเป็นดินทรายครับดินทราย หน้าแล้งเงี้ยครับผมไปยากมายากครับเพราะว่าอะไรครับไปยากเพราะว่า ดินทรายครับเวลามัน เขาเรียกว่ารถมันตะกุยครับผมนะครับรถมันลื่นรถมันตะกุยขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ลื่นล้ม รถใหญ่ก็ลื่นประมาณนี้ครับผมตอนทุกวันนี้ก็โอเคครับก็มีเอาลูกลังมาลงให้มันก็ถือว่าดีครับผมดีก็เมื่อก่อนเยอะ ถือว่าโอเคครับผม ก็นี่ครับทางไปทุ่งไปนาไปไร่ครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมันก็ไม่ได้มีเลิศหรูประเสริฐศรีเลยครับผมเส้นทางชีวิตคนเราครับมันไม่เหมือนกันนะครับผมการเดินชีวิตหรือว่าอะไรครับผมนี่ก็เป็นผมอยากจะถ่ายทอดชีวิตชนบทความเป็นอยู่ บ้านเราให้ได้รับชมกันนะครับผมมันเป็นแบบนี้ครับมาบ้านแต่ละทีเราก็ต้อง มาถ่ายทอดชีวิตชนบทแบบนี้ครับผมเราอย่าลืมถิ่นฐานบ้านเกิดชนบทบ้านเราครับผม อยู่ที่ไหนครับผมมันก็ไม่อบอุ่นเหมือนอยู่ที่ชนบทบ้านเรานะครับเพื่อนๆอยู่ในเมืองฟ้าเมืองกรุงมันมีสิ่ง สวยงามเลิศหรูเยอะแยะมันก็ใช่ครับผมแต่มันไม่ได้สุขกายสบายใจเหมือนบ้านเราครับเพื่อนดูน้องควายเผือกนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นน้องควายเผือกไหม น้องควายเผือกไหมครับ เผือกสวยด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นชีวิตชนบทบ้านเรานะครับเพื่อน ผมเป็นคนที่ชอบแบบนี้ครับแบบชีวิตชนบทบ้านเราแบบนี้ครับผมเพราะว่าเรากลับมาเราก็ต้องมา ผมต้องมาทุ่งนาครับผมต้องมาเที่ยวทุ่งนาต้องมาครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับน้องวัวน้องควาย น้องกระบือ น้องกระบือนี่ครับ กินไอดินกินกองฟางนี่ครับผม ชีวิตสัมผัสกับชีวิตชนบท มันก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับผมชีวิต ในชนบท ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งชีวิตในกรุงก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งครับผม อากาศบ้านเราไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องอากาศบริสุทธิ์ นี่ครับเมื่อใกล้ถึงนาผมแล้วนะครับเพื่อนๆ เลี้ยวเข้าไปตรงนี้เลยครับผม เข้าไปไม่ไกลครับผมไม่ไกลสักเท่าไหร่ ประมาณ1 กิโลครับผมจากตรงนี้เข้าไปครับจากปากทางนี้เข้าไปหา ทุ่งนาของผมเองครับผม1 กิโล นี่ก็จะมาถึงตรงนี้ก็จะมาถึงนา เขาเรียกว่านาของป้านะครับป้าคนเมื่อกี้นะครับผมเป็นพี่สาวแม่ยายผมเมื่อกี้คนเมื่อกี้นะครับผม นี่ครับก็จะถึงนาแล้วนะครับตรงนี้ ป้าก็จะเลี้ยงวัวไว้ครับมีวัวมีควายครับผมมีวัว นี่ครับน้องวัว น้องวัวนะครับนี่ครับนี่เป็นของป้าผมเองครับผม นี่จะเป็นน้องวัวของป้าผมเอง บรรยากาศบ้านๆบ้านนอกครับผมนี่แหละครับ ของแท้ครับผม ก็ยังมีไม้ใหญ่อยู่ครับไม้ใหญ่ 2-3 ต้นอยู่ครับ บรรยากาศ กลางทุ่งกลางท่ามันก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆมันก็ไม่ได้เลิศลือประเสริฐไม่ได้เลิศหรูประเสริฐศรีอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้เขาก็จะปลูกยาจี๊ดนะครับผม เขาจะนิยมปลูกยาจี๊ดกันครับผม ช่วงฤดูหน้าแล้งก็จะปลูกยาจี๊ดกันครับ นี่จะเป็น ปลูกยาจี๊ดเขาก็เก็บแล้วครับจะหมดแล้วครับตรงนี้จะหมดแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมครับไอ้ดำๆนะครับ ไม่ใช่ตอฟางนะครับ แต่เป็นนกนะครับ เห็นไหมครับ ดำๆนะครับผม ไม่ใช่ตอฟางนะครับแต่เขาเป็นนก เขาเรียกว่านกอีแซวประมาณนั้นครับผม นี่ครับก็มาถึงตรงนี้แล้วครับผม นี่ก็จะเป็นทุ่งนาของตานะครับ ตากับยายคนที่เลี้ยงลูกให้ผมเองครับผมตรงนี้ เป็นทุ่งนา นี่ก็จะเป็นสระธรรมชาตินะครับผม ตากับยายขุดเอาไว้นะครับผมไว้เลี้ยงปลา แล้วก็เอาน้ำไว้รดต้นไม้ครับผม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมมันเป็นคลิปบ้านๆคลิปเรียลไทม์ครับผม ครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย